ครับ tana on tour กินเที่ยวนอน on YouTube ตอนนี้ผมก็มาทำธุระที่อุดรธานีหลังจากทำธุระเสร็จก็ จะแวะกลับบ้านนะครับผ่านทางเส้นอุดรก็ เลยเก็บภาพ บรรยากาศของสวนสาธารณะ ประจักษ์ศิลปาคมนะครับอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีมาให้เพื่อนๆสมาชิกได้ชมกันสักเล็กน้อยนะครับผม ก็เดี๋ยวเราเข้ามาไหว้สักการะของเอ่อสักการะ สถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น นักท่องเที่ยวหรือว่าผู้ที่มากราบไหว้นำมาบูชาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับตรงนี้ ตรงนี้ครับ ก็เป็นตู้บริจาคมีม้าช้างม้าวัวควายนะครับเป็นศาล ศาลของ เจ้าพ่อประจักษ์ศิลปาคมหรือเปล่านะครับ เราเข้าไป ไหว้กันก่อนเนาะ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนสมาชิกมากราบไหว้ เคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเดินชมบรรยากาศรอบๆสวนสาธารณะแห่งนี้แล้วเราก็ กลับนะครับผมหลังจากที่ทำธุระเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ผมก็ไม่เคยมาสถานที่อย่างนี้สักทีนะครับก็ เดี๋ยวเรามากราบไหว้กันนะครับ tana on tour กินเที่ยวนอน on YouTube ครับ ขอให้โชคลาภหายไข้หายป่วยเด้อ ก็ไหว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วเราก็ ไหว้เสร็จโอ้ตรงนี้มีธูปด้วยเดี๋ยว เราจุดธูปก่อน ไหว้ไปแล้วพอดีไม่ได้จุดธูปสักครู่นี่มีนะครับมีธูปธูปเทียนให้ด้วยนะครับ
พร้อมชมคอนเสิร์ตปิดฤดูกาลของทีมงานเสียงอีสาน
จุดธูปเก้าดอกนะครับ ก็
สิบสามพฤษภาคมนี้ที่วัดมัชฌิมวาสอุดรธานี
จุดธูปแล้วก็ไม่จุดก็ได้ห้า เก้า ได้ธูปแล้วนะครับ
ขอเชิญเที่ยวงานนมัสการหลวงปู่นาคที่วัดมัชฌิมวาสอำเภอเมืองอุดรธานีวันที่
เออ
สิบสาม พฤษภาคมนี้และชมคอนเสิร์ตปิดฤดูกาลของทีมงานเสียงอีสานนำทีม
ครับก็ผมก็จุดธูปเก้าดอกนะครับก็จุดธูปเรียบร้อยแล้วผมก็เดินมาตีฆ้องสักเล็กน้อยนะครับ เพื่อเป็นดังกังวานให้tana on tour นี่โด่งดังกังวานไปเลยครับ นี่เรียบร้อย ในคลิปมีคนดูเยอะๆครับก็ ครับผมtana on tour กินเที่ยวนอน on YouTube ก็พาเพื่อนสมาชิกมา กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับอยู่ที่ หนองประจักษ์ศิลปาคมนะครับผมก็ หลังจากไหว้แล้วเราก็เดินทางลงมาเดี๋ยวจะพาเพื่อนสมาชิกมาเดินดูบรรยากาศของสวนสาธารณะแห่งนี้นะครับเนาะ ว่าเป็นเช่นไรนะครับผม ก็ไม่มีอะไรคลิปนี้ไม่มีอะไรนะครับก็ชิลๆครับเรียบง่ายสำหรับคลิปนี้ ช้างนี่ก็สวยนะครับ ช้างนี่ก็สวยมากเลยครับ อยู่ที่ ศาลเจ้าพ่อประจักษ์ศิลปาคมหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจ องค์เทพารักษ์นะครับ เทวดานะครับ ครับด้านหน้าก็เป็นบรรยากาศของสวนสาธารณะนะครับอยู่หนองประจักษ์ศิลปาคมนะครับ ผมอยู่ที่ ใจกลางเมืองอุดรธานีก็เก็บภาพบรรยากาศมาให้สมาชิกได้ชมกันเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ถือว่าสวยงามมากนะครับผมมีเกาะกลางด้วยนะครับ มีเกาะกลางด้วยนะครับ tana on tour กินเที่ยวนอน on YouTube ครับ เดี๋ยวเราลองมา เดินชมดูบรรยากาศที่ทั่วไปนะครับ ก็มีคนมาออกกำลังกายนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ก็มีคนมาออกกำลังกายกันอยู่พอสมควรนะครับ โดยส่วนมากจะเป็นการปั่นจักรยานนะครับ โดยส่วนมากก็จะเป็นการปั่นจักรยานกันนะครับผม ต้นไม้ก็สวยงามนะครับ ต้นไม้ก็แปลกสวยงามมากนะครับ โอ้นี่ต้นนี้ผมไม่เคยเห็นเลยนะครับ นี่ครับต้นอะไรไม่รู้อยู่ที่สวนประจักษ์ สวยงามนะครับต้นนี้ก็ถือว่าสวยงาม ครับ tana on tour กินเที่ยวนอน on YouTube ครับ ครับ tana on tour กินเที่ยวนอน YouTube ก็ผมตัดสินใจนะครับนั่งสามล้อ <laughs> ผม เดินไม่ไหวนะครับเออเพราะว่ารู้สึกว่าไกลนะครับผมก็สำหรับเอ่อ หนองประจักษ์ศิลปาคมนี่ก็ไกลก็เลยบอกให้สามล้อพาอ้อมดูเดินชม ชมดูบรรยากาศของรอบหนองประจักษ์ศิลปาคมนะครับก็ เป็นบรรยากาศแบบชิลๆนะครับผมก็ถือว่า ไม่มีอะไรน่าสนใจนะครับก็ถ่ายไปสำหรับคลิปนี้นะครับผม ไม่รู้ว่าจะถ่ายอะไรนะครับ ก็มาเดินชมดูบรรยากาศนะครับของหนองประจักษ์ศิลปาคมกันโดยการนั่งสามล้อ ครั้งแรกนะครับนี่ ครับธนาทัวร์ครับนั่งสามล้อ อันนี้ก็ถือว่าไกลมากนะครับ ปกตินี่รอบหนองนี่มันกี่กิโลครับคุณลุง สามสามกิโลเมตรเนาะโอ้ถ้าเดินไม่ไหวเนาะ เอ สามกิโลกว่าใช่ไหมครับเออโอ้แสดงว่า อันนี้เราจะนั่งรอบเลยเนาะเออนั่งรอบชมบรรยากาศกันปกติผมก็เอารถมาอยู่แต่ว่าไม่สะดวกนะครับก็ มันไม่ได้บรรยากาศแบบนี้ก็เอาเรามานั่งเอ่อดูบรรยากาศแบบนี้แล้วก็ ดูสภาพ ในเมือง ในเมืองอุดรด้วยนะครับผมเพราะว่าผมก็ไม่ใช่คนจังหวัดอุดรนะครับผมก็ไม่ไม่ถนัดในการ คือไม่ถนัดในการขับรถในตัวเมืองก็พูดตรงๆนะครับเนาะก็เอาเป็นว่าเราเอาสบาย เรานั่งสามล้อมาดีกว่านะครับ ตรงนี้ก็ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ tana on tour กินเที่ยวนอน on YouTube ก็พาเพื่อนๆสมาชิกมานั่งสามล้อใน รอบ เอ่อ บึงประจักษ์นะครับบึงประจักษ์ศิลปาคมนะครับ ก็วันนี้วันอาทิตย์ก็อาจจะเงียบหน่อยนะครับ เกือบชนนะครับ ก็วันนี้ก็มากับนี่มีเด็กๆมาด้วยสำหรับวันนี้แล้วก็มี ผู้อำนวยการสร้างนะครับนี่ผู้อำนวยการสร้างคนนี้เป็นผู้อำนวยการสร้างถ้าไม่มีผู้อำนวยการสร้างนี่ก็คลิปก็ออกไม่ได้นะครับต้องมีผู้อำนวยการสร้าง อันนี้ก็ อ๋อตรงนี้ไงที่ที่มีรูปเป็ดรูปอะไรเนาะ เราก็เราเราเดินมาดูชมตรงนี้ ชมบรรยากาศของ สามล้อกันนะครับ โอ้ลงทุนมากเลยสำหรับคลิปนี้นะครับลงทุนนั่งสามล้อมาเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ถือว่าสุดยอดจริงๆครับ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะครับร้านอาหารข้าง ข้าง บึงนะครับข้างบึงน้ำตรงนี้นะครับนี่เยอะมากเลยครับสำหรับร้านอาหารนะครับ เยอะๆมากเลยครับ เราลองชมดูบรรยากาศกันก่อนนะครับ ตรงนี้ฝรั่งน่าจะมาเที่ยวเยอะนะครับตรงด้านนี้ฝรั่งน่าจะมาเยอะเหมือนกันนะครับ tana on tour กินเที่ยวนอน on YouTube ก็พาเพื่อนสมาชิกมาชมดูบรรยากาศ ชิลๆไม่มีอะไรทำครับสำหรับวันนี้ก็นี่แหละมาเก็บภาพเล็กๆน้อยๆให้เพื่อนๆสมาชิกได้ชมกันโดยการนั่งสามล้อมาเลยนะครับ ครับนี่จะเป็นอีกด้านหนึ่งนะครับอีกด้านหนึ่งของเพราะว่าเราเรามาจากเรามาจากเส้นโน้นนะครับแล้วก็นั่งสามล้อมา อ้อมมาตรงนี้นะครับอ้อมมาตรงด้านนี้ครับ ครับ เดี๋ยวไป เก็บภาพมาให้สมาชิกได้ชมกัน ตรงด้านนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะครับตรงด้านนี้เป็นน่าจะเป็นร้านอาหารนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเป็ดนะครับ เด็กๆก็จะมาถ่ายภาพกันตรงบริเวณนี้กันเยอะแยะเลยนะครับผม tana on tour กินเที่ยวนอน on YouTube ก็เก็บภาพบรรยากาศ ในตัวเมืองอุดรในวันอาทิตย์ผมไม่ใช่คนในพื้นที่นะครับผมไม่ได้คนอุดร ก็จริงๆนี่ขับรถผมยังไม่กล้าขับในตัวเมืองเลยนะครับเพราะว่าก็เลยกลัวหลงครับ มี จี พี เอส แต่ก็ไม่กลัวหลงแต่ก็เลยให้สามล้อพามานะครับ ตรงด้านนู้นก็จะเป็นวัดนะครับเป็นโรงแรมแล้วก็ปลานี่ก็เยอะมากตรงนี้ก็จะเป็นเป็ด เป็นเป็ดใหญ่แล้วก็มีคำว่าอุดรธานีอยู่ด้านนั้นนะครับ ก็มาเดินชมดูบรรยากาศกันนะครับ สวยมากนะครับตรงด้านนี้ก็บรรยากาศก็ถือว่าสวยงามมากเลยนะครับผมนี่สมกับเป็นเมือง แห่งการค้าของอีสานนะครับ ปลานี่โอ้โหตัวใหญ่มากนะครับ ครับปลาตัวใหญ่จริงๆครับอืม สุดยอดเลยนะครับปลาอยู่ที่นี่ ปลาใหญ่มากครับใหญ่จริงๆ ใหญ่จริงๆนะครับปลา โอ้โหนี่ ถือว่าสุดยอดถ้ามีขนมปังมาล่อนี่ถือว่าสุดยอดเลยนะครับ tana on tour กินเที่ยวนอน on YouTube ก็พาเพื่อนสมาชิกมา ชมดูบรรยากาศของตัวเมืองอุดรนะครับตรงนี้ก็มีโอ้ปลาเยอะครับ ตรงนี้นี่เยอะจริงๆ เห็นไหมครับปลาช่อนเท่าเท่าแขนเลยนะครับปลาช่อนเท่าแขนผมเลยนะครับ ปลาเยอะมากครับ ถุงเท่าไหร่ครับอาหารปลา ถุงยี่สิบบาทเนาะ เอาถุงเดียวครับ เดี๋ยวเรามาให้อาหารปลาทำบุญทำบุญด้วยการให้อาหารปลาก่อนนะครับ ก็
อาหารปลากับพ่อนะ
ครับถ้าเรามาที่ถึงจุดนี้เราต้องมาทำบุญโดยการให้อาหารปลานะครับ โอ้โหนี่ปลาเยอะมากเลยนะครับ
ไม่ต้องลงไป
นกโอ้นกกินได้ไหมครับเนี่ย
หรือหอยหอยหอยหรือหอยอย่าไปลงอย่าลงไป อย่าลงไป
เดี๋ยวเรามาดูปลาใกล้ๆกันนะ
เอาตะหลิวขึ้นมา
ปลาเยอะมากเลยครับ
โอ้ปลาตัวใหญ่จังเลยอ่ะ
ครับก็ทำบุญด้วยการให้อาหารปลาอยู่ที่หนองประจักษ์ศิลปาคมนะครับ ก็ถือว่า มาเที่ยวทั้งทีก็ได้บุญไปด้วยนะครับ นี่ ให้อาหารนกด้วยนะครับ โอ้ นี่นกอาหารเดียวกันนะทั้งนกทั้งปลานี่กินกินได้นะครับ ถุงละยี่สิบบาทครับถุงละยี่สิบบาท ปลาตัวใหญ่นะครับ ปลาถือว่าปลาตัวใหญ่มากนะครับ
เอากับพ่อมาไปเอาเอาอาหารกับพ่อมาน่ะน่ะเร็ว
เอาอันนี้ไปให้ด้วย
ให้ปลา นกภาษาอังกฤษว่าอะไร
ครับ Tana on tour กินเที่ยวนอน on YouTube ก็ให้อาหารปลานะครับ แล้วก็มีนกมากินอาหารด้วยนะครับ ปลาก็ตัวใหญ่มาก
แล้ว นั่งนั่งดูเฉยๆเก่งเก่งเก่งมาก เฉยๆนะครับน้องดูด้วยต้นหลิวอย่าลงไปข้างล่างนะ
เดี๋ยวปลาก็จะกินนกด้วยนะครับ <laughs> โอ้ปลาเดี๋ยวปลาช่อนเนี่ยกินนกได้นะตัวนี้ใหญ่มากนะครับ
แล้วมันกินด้วยกัน
ใหญ่จริงๆนะครับโอ้ใหญ่จริงๆ โอ้เยอะมากด้วยครับทั้งใหญ่ทั้งเยอะโอ้โห โอ้โห
อย่าเพิ่งเทเอามือมา
นกพิราบนะครับตัวนี้จะเป็นนกพิราบ
หมดแล้วเก็บเก็บขยะมาล้างมือทางนี้น้องมาล้างมือก่อน มันจะกัดมือ มา มามาทางนี้ต้นหลิวขึ้นมา
ครับ tana on tour กินเที่ยวนอน on YouTube ก็มาทำบุญโดยการให้อาหารปลาให้อาหารนกอยู่ที่สวนประจักษ์ศิลปาคมนะครับ เดี๋ยวเราก็คงต้องเดินทางกันต่อนะครับนะ นั่งสามล้อกันต่อนะครับ
ก็ลืมเอาหัวใส่
ขอบคุณที่สมาชิกที่ติดตามชมคลิปนะครับผม ครับก็หลังจากที่เราทำบุญ ให้อาหารปลากันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ มานั่งสามล้อชมวิวชม วิวธรรมชาติ กันสักเล็กน้อยนะครับผมก่อนที่ผมจะปิดคลิปนี้นะครับ tana on tour กินเที่ยวนอน on YouTube ครับ ก็เป็นบรรยากาศของ สวนประจักษ์ศิลปาคมนะครับ อยู่ที่อุดรธานีในตัวเมืองอุดรธานีนะครับ ก็ ยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณสมาชิกนะครับ ที่ติดตามคลิป tana on tour นะครับผมเดี๋ยวเราค่อยไว้เจอกันในครั้งต่อไปนะครับ ขอบพระคุณมากครับ ตรงด้านโน้นก็จะเป็นเป็ดอีกนะครับ มีมีมีเป็ดอีกนะครับ ตรงด้านโน้นก็ตรงนี้ก็มีมุมถ่ายรูปอีก ด้านนี้นะครับ นี่ก็มีมุมมีน้ำพุอยู่ด้านนั้นด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็น ตลาดหรือเปล่าครับ